สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะวันนี้นางเอาคลิปป้าถอนปักธูปดอกเดียวกลับหัว แล้วก็เอาพระปิดทวารทั้งเก้าไปฝังดินด้วยนะ ซึ่งไปกับคุณยายจำลองนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะว่า เอ๊ะทำไมเขาทำกันอย่างนี้ทำไมมันน่าสงสัยจัง ซึ่งตอนแรกนะคะ ช่องอมรินทร์เอามาลงไว้ ก็มีสัมภาษณ์ด้วยนะว่าพ่อแม่น้องเป็นคนให้เอาไปฝัง แต่คลิปนั้นคลิปแรกหายไปนะ คลิปหลังออกมาก็มีการเอามาออกใหม่อีก แต่คราวนี้ป้าแกบอกว่าร่างทรงให้เอาไปฝังดินให้ปักธูปดอกเดียว แต่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะว่า ทำไมถึงไปทำเหมือนสะกดวิญญาณมันน่าสงสัยมาก แต่ที่แน่ๆไปดูคลิปกันเลยนะคะว่ามีจริงนะคะ ไปชมกันเลยจ้ะ
กลับหัว
ความจำดีมาก
ซึ่งผมยังจำไม่ได้เลยว่าเฮ้ยเราเคยเล่าข่าวนี้แล้วเอาภาพจากอมรินทร์ทีวีฮะ
ค่ะ
ไปเผยแพร่ทาง Twitter ไปทางโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยคือป้านรินเนี่ยแกตั้งคำถามถึงลุงพลเรื่องปักธูปกลับหัว
เออ
คุณผู้ชมฮะดูภาพเก่าหน่อยเราลืมไปแล้วว่าป้านรินแกก็เคยเอาธูปปักกลับด้านเหมือนกัน
อืม
ถามว่าตอนนั้นคือช่วงไหนเปิดภาพอดีตของป้านรินหน่อยนี่ฮะ
อืม นี่ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกป้านรินตัวจริงแกน่ารักจริงๆนะฮะแกก็พาทีมข่าวเราขึ้นเขาเนี่ยบ่อยๆแล้วป้านรินตอนที่ขึ้นเขาไปตามหา
อา ตอนนั้นเนี่ยมีร่างทรงไปแล้วบอกว่าเอาพระไปขึ้นไปทำพิธีตรงจุดที่พบศพหน่อย คุณพ่อคุณแม่ไม่ขึ้น ป้าจำลองข้างหลังเสื้อสีแดงกับป้านารินก็เลยเป็นสองคนที่บอกอ่ะพ่อแม่ไม่ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเอง
นี่ไง สอง สองคนนี้จำลองกับนรินเนี่ยเขาเป็นคู่ซีกับลุงพลเขารักกันดี
ค่ะ โดน เลยโดนทั้งคู่เลย
แต่ประเด็นคือพอมันมีภาพเมื่อคืนคนไปแคปจากอมรินทร์ทีวีแล้วไปแพร่กันโซเชียลบอกนี่ไงป้านรินยังปักธูปกลับหัวเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพเก่าตอนที่ป้านรินเอาธูปปักกลับหัวหน่อยนะอ่ะเปิดภาพขึ้นมาเต็มๆหน่อยฮะทีมงาน
ค่ะ
มันจะลงครอบครัวใครนั้นไม่รู้ เจ้าเขา ซอยลูกหลานหาได้เคยเห็นมานี่เด้อ เมื่อเดียว
ชมพู่พร้อมเด้อล่ะ
ชมพูก็เฮอมาซอยหาได้อยู่สิเลิกก็เฮอมาเด้อผู้เอ้ยมาหาน้ำปลาน้ำลุงนี่เด้อพี่น้องเขามาหาซอยได้เฮอเห็นในมื้อนี้ได้ สาธุ
นี่เป็นภาพเก่าดูนะฮะอ่าแล้วปักแล้วนะฮะเห็นไหมฮะนี่อ่าดูภาพตอนปักฮะ
อ่ะ อ่านี่
แสงสว่างได้
เห็นไหมฮะ นี่ คนก็เลยตั้งคำถามบอกเอ้าป้านรินก็ปักกลับหัวเหมือนกัน แล้วพอมาดูของลุงพลตอนที่ปักกลับ